ล้อหลังขวาฟรีครับ ไหนลองเร่งหน่อยพี่
เมื่อกี้ผมใส่ขับสอง
อ้าว หักซ้ายเลย ไปเลยไปเลยสวยแล้วสวยแล้ว หักซ้ายอีกหน่อยหักซ้ายอีกหน่อย ไปเลยไปเลยหักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายหักซ้าย ซ้ายพี่นั่นมันขวา ไป ได้แล้วได้แล้วได้เอ้าเมื่อกี้จะไปแล้วอ่ะ
สลับอย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอล้อลอยปุ๊บเนี่ยรถจะไปยากครับ นะเนี่ยมัน
เยอะไปครับเยอะไป ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เราเดินได้
ไม่ขึ้นไป มันก็จะไม่ค่อยชัวร์ แต่ไม่รอด
มันยังไม่มีดิสใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเอาเอาได้อยู่
พอพอได้เลยเมื่อกี้
เอาเรื่อง
ลงหินลอยแล้ว
เลยครับเนี่ยล้อลอยไปได้ครับ แน่นอนครับ
นี่มันลึกกว่าเดิมนะ
ก็ ค่อยๆลองก่อน
เป็นเนื้อ
ค่อยๆซ้ายค่อยๆซ้ายค่อยๆซ้าย
ป่าไผ่ป่าไผ่ก็ต้อ่งไผ่ไม่รู้ว่า
นี เป็นไงเป็นไงโอ้โห โอ้โหขึ้นสวย ด้านนู้นลอยลอยสูง
ได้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 
โอ้
โจ้
ต้น ทางซ้ายจะเป็นต้น ยูคาลิปตัส ล็อกขึ้นมา
ซ้ายพี่ซ้าย ซ้ายซ้าย ถอยถอยขึ้นหน่อยครับถอย
ล็อกแกล็อกครับ ก็ขึ้นไป
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย ขับซ้ายอีก
ล้อ ล้อเราต้องล้อ
ต้องกดต้องกดนี่ไงเรียบร้อยไปได้แล้ว
ขับซ้าย
ล้อขวาซ้ายไม่หมุนนะ ไม่นั้นทำให้รถไปได้
ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกระแทก
ไปไหนล็อก
ทำไมมัน
มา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  จะช่วยกระโดดจะช่วยกระโดด
ครับตอนนั้นไปห้วยข้าวหมูเสร็จปุ๊บจะไปเขากระโจมพอจะไปก็ปิดก่อน
ไปชั้นสองอะ ว่า ไปได้ไหมไปได้ครับ
พอพอพอตั้งตรงแล้วก็ไม่มีอะไร
แต่คือทางนี้ไม่มีอะไรเลย
ขึ้นไปก่อนพี่ขวาตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน ได้ป่ะ
ห้องน้ำอยู่นี่นะ
ว้าว
แล้วคนใหม่มาไม่รู้
อะไรวะโอ้ยนิดเดียวก็ไม่ได้ take สองพี่ take สองเอาใหม่
ถอยกลับมาไหมเอาไหม
ยังไม่ได้ยิงดิฟมันตัวนี้มันเป็น
อย่างนี้ฝั่งถ้าฝั่งนี้ไม่เป็น ฝั่งซ้าย
ยิงดิฟเหรอ ตรงมาก่อนพี่
แล้วกำลังมันดึงไว้อยู่
ถ้าดิฟต้องใส่ อยู่เฉยๆแหละโอ้ย จะใส่ขับสองไปเลยพี่
ง่ายไป
ไหนใส่สี่โลยัง
อ่าเนี่ยสี่โล
ยิงดิฟยัง
เอ้ย
ยังสี่เอฟอยู่
ค่อยๆซ้ายครับตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อนซ้ายพี่ถ่ายแล้ว ซ้ายเลย
อันนี้ลายเขาเรียกลายลายส่งแขกเฉย ไว้ถ่ายรูปส่ง
อันนี้แหละจะมาจุดใส่อะไรครับใส่อะไร
นอกจากว่า
บอกว่าขออีกรอบได้ป่ะ ไปครับ แก๊งรับหมดยัง
หมดแล้วมั้งพี่
สี่ แอล ครับอ๋อ สี่ แอล ดิ้นมันมามาซ้ายครับซ้าย มา โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับปาติโทปาติโทมามาโอ้ย พี่เป็ดบอกว่าขออีกรอบได้ป่ะเนี่ยไปครับ แก๊งแล้วหมดยัง ก่อน ตรงก่อนตรงก่อน ตรงก่อนตรงก่อน มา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  มาเลยมาเลย อ่าซ้าย เดี๋ยวดูล้อยกนะครับ นี่ยกแล้วครับ traction ทำงานครับอ่า นี่ครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหเป็นไงซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายอ่า ภาพสวยมาก มาครับมาครับ
เดี๋ยวให้เอ็มไปครับ
ตรงตรงตรง ตรงก่อนตรงก่อนเดี๋ยวให้ traction มันตัดหน้าตรงมาดูที่ traction มันจะฉลาดพอไหม ตรงมาแขวนแล้ว
ลอยแล้วล้อหลังซ้าย
คันนี้ไม่มี diff lock นะครับอ้าวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
สี่โลธรรมดาเมื่อกี้
สี่โลธรรมดา
ต้องเร่งอ่ะถ้านั่นค้างเร่งเร่ง ไม่กล้า ไม่กล้า
ได้ไหมไม่ได้ถอยก่อน ต้องเร่งต้องกระแทกหน่อยกระแทกหน่อย เอาทำไมไม่ใส่ขับสี่แล้ว ตื่นเต้นละสิมามา เอาใหม่เอาใหม่แล้วมันเสียหลักละเดี๋ยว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 พอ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 ถอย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 
ถอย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 
ทะเบียนทะเบียนไปเรียบร้อยเอาไปไม่เป็นไร
ไปกู้ก่อนไปกู้ก่อน
ถอยถอยถอยเอกถอยเอก
เข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ลงเข้าใจแล้ว
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยอีกนิดนึงประมาณศอกหนึ่งประมาณศอกหนึ่ง ถอยถอย พอพอพอ
มีใครเพื่อนช่วย
ไอ้น้องน้องน้องครับตรงนั้นอันตรายครับ อ่าได้เลี้ยวซ้ายได้ อ้าวงั้นเอากระจกลง ทำไมมันไม่ได้ยิน อ้าวมามามาขวามา ได้ได้มาเลยมาเลยตะกี้วอไม่ได้ยินเฉยๆมั้งเอาต่อต่อต่อ
ใช่ครับไม่ยินครับ
traction อีกหน่อยอีกหน่อย เบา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  มาได้ได้ได้
ได้ได้
เร่งเร่งเร่งพวงมาลัยสายหน่อยพวงมาลัยสายหน่อยเอาเร่ง พวงมาลัยสายหน่อยพวงมาลัยสายหน่อยอ่าโอเค เอาอีกหน่อยอีกหน่อย มามามา พวงมาลัยอ่ามามา มามาจะได้แล้วจะได้แล้ว เอาถอยนิดนึงพอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดมันติดถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยประมาณอ่าศอกหนึ่ง พวงมาลัยตรงพวงมาลัยตรงพวงมาลัยซ้ายนิดซ้ายนิดอ่ะพอพอเอาได้แล้วครับ อัดเลย มามา ยางมันไม่เกาะเลย มาได้แล้วโอ้โห ไม่บาดเจ็บอะไรแค่เปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียน <laughs> เก่งมากน็อตเยี่ยมมากใจมันได้ว่ะ อย่าไปยืนตรงนั้นครับอันตรายถ้าขึ้นขึ้นข้างบนเลย อ่า มาครับมาครับ มามามาได้ได้ได้ ซ้ายพี่ซ้ายโอเคครับเข้าร่องแล้วครับมาได้เลยครับ ได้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 มามา มาครับมาครับอ่ามาเลยมาเลย มามามาพวงมาลัยขวานิดนึงพี่อ่าโอเคได้เลยครับได้เลย มามามาโอ้โอ้ มามา มามา
ไอ้แว่นรถเองคลิปเดียวเด้อ
มามายิงดิฟล็อกหลังหรือเปล่าพี่
ไม่ traction ธรรมดาให้ traction ช่วย
โอเคงั้นปล่อยเอาสนุกเอาโอเค มามาได้ อีกนิดนึงขึ้นพี่ โชคมันนุ่มไป อย่าไปยิง diff lock อายเขาพี่ อ่า
เออให้มาเออมาให้มาอย่างเงี้ยล้อไปเลยเหรอเออ
อย่าไปยิง diff lock มาเออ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 เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เออเออเออ มามาพอแล้วพอแล้ว
เอ้ยคันแรกเทคเดียว
โอ้สุดยอด อันนี้ไปด้วย traction อย่างเดียวไม่ยิง diff lock นะครับไป
คันคันนี้คันคัน
มามาลายต่อไปใครจะบริจาคแผ่นป้ายทะเบียน
คันคันที่เหลือให้มาจอดนี่ไหมคันที่เหลือให้เข้าไปจอดนี่ไหม
ไม่เดี๋ยวเราไปต่ออีก
แล้วไปต่อเลย
อ๋อใช่
โอเค
นี่ครับ คันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ คันนี้ใจล้วนๆมา
ใจสั่งมา
เบาเบาเบาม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 าตรงก่อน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 อีกนิดตรงตรง
ใจเหลือใจเหลือ
ตรงอ่าขวาขวาอ่าซ้ายซ้ายพูดผิดมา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 เอายกตั้งแต่เริ่มต้นเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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  มามามา มามา มามาได้ได้อีกหน่อยมา อ่าโอเค
ไปถึงครับ
จะไปกลัวทำไมก็แค่ล้อยกไอ้นี่มันสายแว้น
อ่ะไปตั้นตอนเดียวครับ
กิ่งไม้ไปไหนกิ่งไม้
มาครับลงสี่โลครับตัวนี้มี limited นะครับ อ่าซ้ายเลยพี่ซ้ายซ้ายซ้าย เอาเลยครับ มามาซ้ายนะพวงมาลัยซ้ายนะเดี๋ยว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 แขวนแล้วครับ พวงมาลัยขวาสุดขวาสุดอ่ามาไปเอกเอกพอพอพอมาเลยครับซ้าย มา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  พวงมาลัยซ้ายหน่อยพวงมาลัยซ้ายหน่อย พวงมาลัยซ้ายหน่อย พอแล้วครับล้อหลังเต็ดไม่จับเลยอะ ว้าวได้ได้โอเค สวะอ่ะพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายโอเคครับตรงได้เลยขึ้นละขึ้นละ เอาอีกหน่อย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  เอาเอา อีกหน่อยอีกหน่อย อย่ายกอย่ายก ไม่ไปเลยหมดแต่ล้อหน้าพอพอพอถอยครับถอยครับเต็ดไม่เกาะเลย โอเคพอแล้วพี่จับละจับละมาแล้วครับเดินหน้า ขึ้นได้แล้วครับ โอ้โหเต็ดไม่จับเลย <laughs> ท้ายเบาไปท้ายเบาไปพอพอครับถอยก่อนถอยก่อน
มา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  จะช่วยกระโดดจะช่วยกระโดด
อันตรายอันตรายอันตรายเดี๋ยวมันดีดพอพอพี่พอพอมามาเลยครับมาเลยครับ คันนี้เป็น limited นะครับท้าย เต็ดไม่จับอ่ะมันก็เลยไม่ขึ้นไงมาเลยครับพี่ แค่ยกล้อเล่นครับไม่มีอะไรบาดเจ็บครับ
มาพี่เดชขวามาก่อนค่อยๆค่อยๆหยอดแล้วค่อยๆใส่ อ่ะค่อยๆลงพี่ ค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วก็ค่อยๆซ้าย
เอาเลยมาซ้ายเลยครับซ้ายมา
พอค่อยๆยากอย่าเพิ่งขึ้นไปก่อนพี่ขวา
มาตรงมามาเลยมาเลยอย่างนั้นแหละมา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 เลยครับมาเลยครับมาเลยครับ คันนี้ยกไม่มีปัญหาโอ้ยไม่เสียวเลยว่ะ
อันนี้ทำไมมันเงียบจัง
เออมันเงียบจังอ่ะโอ้ยไม่เอาอ่ะ ถอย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  โอ้ยไม่มันไม่เอาถอยถอย โอ้ยอะไรไป ถอยเลยถอยเลยไม่เอาไม่สนุก ไม่เอาไม่เอา อะ ถอยตรงเลยถอยตรงเลย ดิ้นโชว์หน่อยดี คันนี้ยกสองนิ้วนะครับ อ่าโกสองโอเคใส่ มา เข้ายังมามามา เออมันต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้เออแหม ไม่ มันต้องดิ้นดิ้นหน่อยหน่อยเอาไปไปไปพอแล้วเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว มันขี้โกงอ่ะบอสอะ มามาครับ อ่าวีคอร์สวีคอร์สเอา ซี เอส เลย ซี เอส ไปนิ่มๆ จัดมาจัดมา
ค่อยๆซ้ายครับตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อน
โอเคซ้ายซ้ายมาเลยครับ ดูครับยกแล้วครับยกแล้วครับยกแล้วครับโอ้โอ้โซโซโซ โซโซโซมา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 โอ้โห
หักซ้ายเลย ไปเลยไปเลยสวยแล้วสวยแล้ว หักซ้ายอีกหน่อยหักซ้ายอีกหน่อย ไปเลยไปเลยหักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายหักซ้าย ซ้ายพี่นั่นมันขวา ไป
พวงมาลัยตรงพวงมาลัยตรงพวงมาลัยซ้ายนิดซ้ายนิดอ่ะพอพอเอาได้แล้วครับ อัดเลย
มันดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ถ้ากรณี อ่าไม่มีดิฟไม่มีล้อ รู้ว่า
เยอะไปครับเยอะไป
ลองดูว่าเดี๋ยว พอล้อหน้าพ้นไปแล้วหลังเขาจะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ใช่ในมิตซูบิชิไททัน ดิฟล็อกคันนี้เนี่ยครับ เนี่ยยังไม่ได้ยิงดิฟนะครับในกรณีอย่างเงี้ยเนี่ย ล้อขวาสังเกตนะครับว่าล้อขวานี่หมุน ยิงดิฟได้ไหมพี่ ยิงดิฟเลยยิงดิฟเลย อ่า ยังยังไม่ได้ยิงนะครับเดี๋ยวเราดูว่า ถ้าหากว่ามิตซูบิชิไททันอย่างนี้นะครับ
กูว่าถอยไปตรงเนี้ยพาราดิการไม่รอดหรอก
มีดิฟล็อกอย่างนี้นะครับเนี่ยพอยิงแล้วมันจะ ไปง่ายขึ้นเยอะเลย นี่ขนาดมีดิฟหลังอย่างเดียวนะครับ นี่จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างมีดิฟ กับไม่มีดิฟนะครับ อ่าเห็นไหมต่างกันเลยครับเนี่ยล้อลอยแล้วไปได้ครับ นี่คือดิฟแน่นอนครับ คันต่อไปนี่
กลับไปลงตรงนู้น กลับไปลง
ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
ใครจะลาก
คันนี้ไม่มีดิฟ นะไม่มีดิฟล็อก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆรถเราหนัก
เราดูว่าจะรอด
ค่อยๆค่อยๆ ตรงก่อนค่อยๆซ้ายค่อยๆซ้ายค่อยๆซ้าย
อืม
โอ้
ยกครับซ้ายสูงเลยครับ นี่ครับไม่มี ไม่มีแอร์ล็อกไม่มีดิฟก็จะ
ได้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 
นี่รอดครับรอดครับแหม นี่ฮะ
จะไปกลัวทำไมก็แค่ล้อยกไอ้นี่มันสายแว้น
ซ้าย ซ้ายอีกซ้ายพี่ ถอยถอยขึ้นหน่อยครับถอย
ดิฟล็อกไม่มีแอร์ล็อกนะครับ ก็เช่นเดียวกับทางรถ
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย หักซ้ายอีก
ล้อมันจะหมุนล้อเอาแล้วล้อเท่านั้นเองครับ นะ
หักซ้าย
อ่าเนี่ย ล้อขวาหมุนแต่ซ้ายไม่หมุนครับ เนี่ยครับ ถ้าเรามีแอร์ล็อก ล้อ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้รถเนี่ยไปได้ ไม่ไม่ไปครับ ดูว่า ไปได้ไหมอ้าวไปได้แล้วนี่
<laughs>
นี่มันอะไร
ค่อยๆค่อยๆหยอดแล้วค่อยๆซ้าย อ่ะค่อยๆลงพี่ ค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วค่อยๆซ้ายค่อยๆลงตรงมาก่อนตรงมาก่อน อ่าค่อยๆค่อยๆยากอย่าเพิ่งขึ้นไปก่อนพี่ขวาตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน อ่ะได้ป่ะ ไปเลย
แบบนี้ diff lock ครับ ไม่น่าเป็นปัญหาครับ แต่เจ้ารีโวคันนี้
ว้าว
นี่ครับล้อจะไม่ฟรีเลยครับ เนี่ยครับจะไป
อะไรวะกูเยียบเยียบเขาไม่ได้ take สองพี่ take สองเอาใหม่
นี่นะฮะประโยชน์ของไอล็อก diff lock จะมีประโยชน์ตรงนี้ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ยังไม่ได้ยิง diff มั้งตัวนี้มันเป็น traction เฉยๆครับ
เอาเลยครับ
traction โตต้าจับแรง
ไอ้
<laughs>
เมื่อกี้ไม่ได้ยิง diff เหรอ เมื่อกี้ยิง diff เปล่า
ตรงมาก่อนพี่ ไม่ diff ไม่ diff ถ้า diff ต้องใส่ ซี แอล ถึงจะยิง diff ได้
อ๋อ
ดีเฉยๆแหละโหย แกใส่ขับสองไปเลยพี่ ไหนใส่สี่โลยังอ่าเนี่ยสี่โล diff lock
อ่าเดี๋ยวครับ
ยิง diff ยัง
เดี๋ยว
ยังสี่เฮดอยู่
ยังไม่ยิง อ่ายังไม่ยิงเดี๋ยวสอง อ่าไป ก็ยังไปได้นะ เออ สบายสบายที่ขนาดไม่ยิงนะครับ
เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
diff lock
ค่อยๆหยอดพี่ค่อยๆลงค่อยๆลงบันไดเตี้ย อ่าค่อยๆซ้ายครับตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อนลายพี่สวยแล้ว อ่าซ้ายเลยครับ
อยากได้อยากได้อยากได้
ไม่ มันขึ้นง่ายเกินอ่ะ ไม่มันอ่ะ
เอาน้ำราดเอาน้ำราด
ได้ไปแล้วเหรอ
อ๋อ สู้หน่อยพี่สู้หน่อยพี่
ซี แอล
ซี แอล ครับอ๋อ ซี แอล นี่มันมามาซ้ายครับซ้าย
ก็ยังได้นะครับสบายสบายครับ
พี่เป็ดบอกว่าขออีกรอบได้ป่ะเนี่ยไปครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ